สวัสดีครับ ผมนายชัยสิทธิ์จากบริษัท codemobiles นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับเจ้าตัวโปรแกรมตัวหนึ่งบนเครื่อง Mac นะครับ ผมก็เห็นน้องๆในทีมเอามาเล่นกัน ผมว่ามันน่ารักดีแล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะครับ มันชื่อว่า RunCat ครับ ทาสแมวนะครับ มาดูกันเลยดีกว่านะครับ หน้าตาอย่างนี้นะครับ search แล้วก็ลงใน App Store นะครับอาจจะใช้ keyword ตามนี้เลยก็ได้ครับ ชื่อว่า RunCat ติดตั้งฟรีนะครับ ลงได้เลย เปิดมาปุ๊บจะเป็นอย่างนี้ ตอนแรกจะเป็นแมวก่อนนะครับ แต่ผมเพิ่งเปลี่ยนมันนะครับ เราสามารถเปลี่ยนมันได้ แล้วมันทำงานยังไงล่ะนะครับ ผมจะกดไปก่อนนะครับ แล้วก็เลือก running เอาเป็นแมวเหมือนดั้งเดิมก่อน เจ้าตัวซอฟต์แวร์ตัวนี้นะครับ มันจะใช้ในการมอนิเตอร์ว่าเครื่องเราเนี่ยนะครับอตอนนี้ ซี พี ยู เรานะครับฮาร์ดดิสก์เราเนี่ยใช้งานหนักแค่ไหน ถ้าเป็นลักษณะกำลังหลับอยู่ก็คือเหมือนกับ idle นะครับ ก็คือไม่ทำงานอะไรเลย ผมมีโปรเจกต์งานผมนะครับโพสผมจะลอง compile มันดู ตอนนี้จะเห็นว่าแมววิ่งช้านะครับ ผมจะลอง compile ดู ng serve เดี๋ยวสักพักหนึ่งคุณจะว่าแมวมันจะวิ่งเร็วขึ้นนะครับ อ่า เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับ เห็นนะ เริ่มวิ่งเร็วขึ้นแล้วนะครับ ฮาดีนะ ผมว่ามันก็เพลินๆนะ เวลาเขียนโปรแกรมบางทีก็เครียดๆนะครับ ก็นี่เร็ว แล้วก็เราสามารถที่จะกดนะครับ แล้วก็เปลี่ยนตัว runner นะครับ ผมก็อาจจะเปลี่ยนเป็นอะไร เป็นนกแก้ว <laughs> นะครับ นกแก้วนะครับ มีอีกไหมนะครับ นี่ผมชอบตัวนี้มาก กระโดดนะครับ ก็ขำๆนะครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับคนที่เขาเรียกว่าอยากจะลองนะครับ ก็สามารถไปหารันได้ นี่รันเสร็จละพอรันเสร็จก็จะช้านะครับแต่ถ้าเกิดผมรันใหม่นะครับ หรืออาจจะเข้าโปรแกรมอะไรบางอย่างอยู่ก็จะรันเร็วขึ้น เช่นผมอาจจะมาที่โพสนะเดี๋ยวจะเร็วขึ้นนะ อาจจะไม่ได้กินทรัพยากรมากนะครับ แต่ก็ไวขึ้น นะครับ ก็ นี่เลยนะ มีซอสเซจด้วย ก็ จริงๆก่อนหน้านี้ผมมีทำคลิปรีวิวนะครับ เจ้าตัวแอปตัวอื่นอีก ไม่ว่าจะเป็น Better Snap ทู ก็เดี๋ยวจะทยอยทำคลิปรีวิวแอปมาเรื่อยๆแล้วกัน แต่ว่าผมคงไม่ได้เอาดีทำคลิปรีวิวนะครับ ก็พอดี นึกอะไรได้ก็มาทำทำวันนี้วันวันหยุดนะครับ ก็ถ้าเกิดคิดว่า คลิปนี้มีประโยชน์ยังไงนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับ อันนี้ก็ นี่ sit up โอ้โห เท่เลยนะนะครับ เอาละก็ นั่นแค่นี้กันนะครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ สวัสดีครับ